วันนี้เราพาเดินชมตลาดแถวในเมืองยี่งอกัน โดยเริ่มต้นที่แผงขายของเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ที่นี่มีของกินเล่นมากมายให้เลือกสรร แต่ที่เด็ดสุดก็คงหนีไม่พ้นมันฝรั่งเกลียวทอด ที่แม่ค้าคนเก่งจัดการหั่นมันฝรั่งเป็นเส้นเกลียวทอดจนกรอบ ก่อนที่จะโรยด้วยผงปาปริก้าหรือผงชีส แล้วแต่เราจะเลือกผงชีสและปาปริก้าเป็นที่นิยมที่สุดแต่ยังมีรสชาติอื่นๆให้ลองชิมด้วยเช่นกัน นอกจากมันฝรั่งเกลียวแล้ว ร้านนี้ยังมีเมนูอีกหลายอย่างที่น่าลิ้มลอง ไม่ว่าจะเป็นไก่ป๊อบกรอบๆ ยำไก่แซ่บที่เผ็ดถึงใจหัวเกรียบทอดกรอบน่ากิน และเห็ดเข็มทองทอดกรอบๆที่รสชาติไม่แพ้กัน ทุกเมนูสามารถโรยด้วยผงปรุงรสตามใจชอบ เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก หรือจะจับคู่กับน้ำจิ้มลูกชิ้นแสนอร่อยก็เข้ากันได้ดี ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงทางแยกไปโรงพยาบาลยี่งอ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ อย่าลืมแวะมาลองชิมนะคะ เสร็จจากแผงขายของที่นี่แล้วเราก็ไปต่อกันที่ตลาดสดทางไปโรงพยาบาลยี่งอกัน
Oh, ไส้กรอก Jadi banyak. Sikit lah tu.
Ambil suit mana ni?
Tengok pun. Sup ni peh hak ni lah kat ni apa? Peh kami dia ni lah lucu saya kena dia ni. Tapi saya nak tengok belum belum tak. Saya telur peh sup kita.
Tapi ya กรอบนะ
Oh, dia mau peh sup dia mau. Kenapa kan ni konggo nak ni cak?
ผงกับเปอดิ
Kalau dia makan banyak dia akan pok paprika. Ya.
Paham apa dia nung deh?
Hai tak ada kan ni.
Masuk atur ha. Ya, eh eh nak kita bagi kalakor eh.
ที่จริงเราตั้งใจจะมาซื้อผัก แต่พอเห็นข้าวโพดต้มราคาถูกก็อดใจไม่ไหว ต้องซื้อติดมือกลับบ้านไปด้วย การเดินตลาดวันนี้ถือว่าอิ่มท้องและอิ่มใจไปตามๆกันค่ะ
Atau kek celup susu dah.
Telur air gage.
Ah, ai gare, nampak sepuh susu.
Yo, kubo susu tawar.
Aha.